มามามา มาเล่นเกมไอเดนกันต่อ เน่เน่เน่โอ้โห อธิบายใหม่สม่ำเสมอครับเกมไอเดนนี่ประกอบไปด้วยสองฝั่งนะครับ ฝั่งแรกเรียกว่าเจ้า hunter หรือผู้ล่านะครับ มีหนึ่งคนกับสองคนนะครับ แต่เกมนี้ลุงหนูเลือกสองคน ส่วนผู้ถูกล่าก็คือแก๊งลุงหนูนี่แหละ เกมนี้ด่านนี้ลุงหนูเลือกแปดคน มีสี่คนด้วยกับแปดคนนะครับ อันนี้ลุงหนูก็เลือกแปดคน พอเล่นแปดคนแล้วมันสนุก สนุกกว่าสี่คนครับนะครับ นี่ใครไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ เกมไอเดนนะครับ ก็ลองไปหาโหลดมาเล่นกันนะครับ โหลดฟรีเล่นฟรี แถมได้เพื่อนนะครับ มิตรภาพดีๆ จากการเล่นเกมมีเยอะนะครับ นี่ เล่นเกมไม่จำเป็นต้องเสียสตังค์นะครับ นี่นะ เพียงแค่ที่บ้านเรามีเน็ตเราก็สนุกสนานกับการเล่นเกมกับเพื่อนๆเราได้นะครับ ไม่ต้องไปเติมให้มันมีบางเกมต้องเสียตังค์เติม skill ให้มันแบบเก่งๆนะครับ ต้องใช้ตังค์แต่อันนี้ไม่ต้อง นะครับ มีตัวละครให้เราเลือกมากมายนะครับ อยากจะเป็นตัวอะไร กดเลือกเอานะครับ ผู้ถูกล่านี่ก็มีประมาณ สี่สิบ ตัวละครนะครับ นี่ เมื่อกี้ลุงหนูเลือกนะครับ นะครับ เลือกนักสำรวจนะครับ เดี๋ยวดูนะ ลุ้นๆกันมาทายกันว่าลุงหนูจะเลือกเป็นตัวอะไรสำหรับเกมนี้วันนี้ ฟังเสียงเอฟเฟกต์แล้วแบบมันตื่นเต้นเร้าใจดีนะครับ มาเป็นไงเป็นไงมาแล้วไอ้หนุ่มหล่อลุงหนูใจเย็นนี่ เลือกตัวไหนครับนักสำรวจครับตัวนี้ข้อดีของมันคือสามารถสามารถย่อส่วนได้ตอนนี้ลุงหนูนั่งรถรางเล่นดูวิวดูวิว <laughs> วิ่งมันก็เหนื่อยดูวิวปะอ้าวถึงสถานีแล้วเราลงเจอเพื่อน love เจอเพื่อน love เจอเพื่อน love อ้าวน้องวูฟเล่นเป็นแม่มดสาวเหรอ เตชินนักสำรวจอ้าวติดใจเหมือนลุงหนูเลยนักสำรวจมันย่อตัวได้อ้าวอย่างน้อยๆแปดคนนี่เรารู้จักกันสามคนแล้วยังไงเราก็ต้องรักสามัคคีกันไว้สามคนนี่ต้องรักให้หนาเหนียวแน่นหน่อยแต่เราก็นักเดียวรักและเหนียวแน่นทั้งแปดคนนะครับ เราเป็นเพื่อนกันเราต้องช่วยกันเราอยู่ทีมเดียวกัน ตอนนี้ลุงหนูขอย่อตัวก่อนเพราะว่าเจ้า hunter มันอยู่ใกล้ๆเอ้ย ถ้าเป็นตัวปกติเดี๋ยวมันตีตาย โอ้โหไอ้นี่ แสบยิงปืนด้วยอันนี้เป็นปืนน้ำแข็งนะใครโดนนี่โอ้โหเดี๋ยวตัวแข็งเลย อืมจะให้ลุงหนูเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์เหรอน้องแล้วพี่พรเปลี่ยนเป็นยังไงดีล่ะ ชี้แนะชี้แนะบอกลุงหนูมาได้ มามาน้องแล้วพี่พรช่วยกดช่วยกดหัวใจให้ลุงหนูหน่อยเอาให้ได้หมื่นดวงนะค่ำคืนนี้ ลุงหนูไม่หวังมากหวังหมายหวังแค่หมื่นเดียว ได้ได้ตาหน้าน้องบุ๊กจะไป จะไปตากผ้าเอาได้เลยได้เลยเดี๋ยวลุงหนูซัดกับน้องเตชินกันไปก่อนสอง สองคน เรียกสองผู้ยิ่งใหญ่ ปั่นกันไปปั่นกันไป ตอนนี้สำเร็จมาแล้วสี่ ไม่ใช่สี่สามเครื่องที่สี่ลุงหนูกำลังปั่นอยู่ แต่พอดีหน้าอกมันเริ่มต้นเป็นสีม่วงแล้ว เรียกว่า นี่แหละ เออเราวิ่งมาช่วยเพื่อนโอ้โหโดนเขาแล้วปืนมันยิงเอาละครับเราวิ่งตามมันไปวิ่งตามมันไปเออมันไม่จับเราปั่นไฟต่อดีกว่า อีกนิดเดียวเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วครับ เอาละเป็นเครื่องที่ สี่เป็นเครื่องที่สี่ ปึ้งเรียบร้อย เหลือเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกสามเครื่องโอ้โห อืมไป เอา เอาตายแล้วตายแล้วอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแม่มดโดนจับโอ้โหน้องน้องบุ๊บโดนจับเดี๋ยวลุงหนูจะวิ่งไปช่วยนะ เฮ้ยช่วยไม่ทันแล้วมันหมุนแล้วนี่ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว โอ้โห ไปไปน้องบุ๊บไปตากผ้าเลยไปตากผ้า โอ้โหอะไรไปเร็วแท้กำลังวิ่งไปช่วยเลยเนี่ย เห็นไหมเกมนี้มันสอนเราลุงหนูเปิดก่อนปันปันปันโทรศัพท์สั่งออเดอร์สินค้าหน่อย เก็บไว้จัดการในเจ้า นักล่าหรือ hunter ตอนที่เราหนีออกได้แม่มันสะใจ อ้าวมีเพื่อนเราอ๋อมีเพื่อนเราไปช่วยแล้วโอเคเตชินไปช่วยเพื่อน thank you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  very good เป็นเพื่อนกันไม่รู้จักกันก็ช่วยกันได้เพราะเราเล่นเกม เดียวกันใครโดนจับตัวอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ตอนนี้เหลืออีกสองเครื่องมาช่วยกันช่วยกันอี แหมเกือบลืมเกือบลืมกดช่วยกันช่วยกันเพื่อนเรากำลังโอ้ไปอีกคนหนึ่งแล้วเพื่อนเรา จากแปดไปแล้วสองเหลือหกเราต้องรีบปั่นไฟ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเสร็จ อีกนิดเดียวเสร็จ เอาละ เอาละ เอาละเอาละ โอ้โหโดนปืนรัวแล้วครับเราวิ่งมาเราไม่ปั่นไฟต่อเพราะเรามาช่วยเพื่อนของเราเอ้ยไปเว้ยเพื่อนรักเอ้ยโอ้โหรถรางแม่งหนีไปซะแล้วว่าจะขึ้นรถรางหนีสักหน่อย โอ้ยตายตายละเห็นไหม มีเสียงหวูดดังแสดงว่าเพื่อนเราและพวกเรานี่ร่วมแรงร่วมใจกันปั่นไฟสำเร็จเจ็ดที่ นะเราต้องวิ่งไปที่ประตูทางออก ที่มันขึ้นสี่เหลี่ยมสีส้มๆไปปลดรหัสปลดล็อก อืมมันอยู่ตรงนี้ วิ่งมาที่หน้าประตู อือหือประตูนี้ออกไม่ได้ครับ เออเดี๋ยวมันก็ไปอุ้ยเพื่อนเราโดนจับไปอีกคนหนึ่งแล้ว โอ้ยตายใครโดนเนี่ยใครโดนเนี่ยเอาเตชินโดนอยู่ด้วยเตชินโดนอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เอ้ยรักษาฉันหน่อย ฉีดยาให้ฉันหน่อย โอ้โหไม่มีใครสนใจลุงหนูเลย เอาละวะมาแล้วเจ้า hunter ไม่มีใครเลยไม่มีใครเอาวิ่งมาทางนี้ก็พาลุงหนูซวยด้วยสิวะโอ้โหไอ้นี่ โอ้โหเป็นยังไงปืนสำคัญไหมล่ะยิงเลยพอยิงปุ๊บเพื่อนเราโดนจับก็สามารถหลุดมาได้ ไปละลุงหนูไปกดก่อนละ ไปกดรหัสก่อน ไม่รู้จะมีแรงวิ่งถึงหรือเปล่านะเพราะตอนนี้มันใกล้ตัวลุงหนูเหลือเกิน โอ้โห อืม โอ้ยมันเข้ามาใกล้แล้ว เสียงหัวใจเต้นรัวน่ากลัวทุกที อืม โอ้โห โอ้โห เอ้ย อย่ายิง อย่ายิงอย่างนี้สิวะ เดี๋ยวลุงหนูก็แข็งอะสิวะ โอ้โห เอ้ย หลบ หลบให้ดิ นั่นไงล่ะ หลบไม่โดนแล้ว มันยิงปืนน้ำแข็งมาให้ลุงหนูหยุด เห็นไหมนะ มันจับ โอ้โห ต้องรีบกดตัว ต้องรีบกดตัว โอ้โห ตายแล้ว เพื่อนตายเกือบหมด แล้วใครจะช่วยลุงหนูล่ะเนี่ย ถ้าทางลุงหนูจะเป็นพลุซะแล้ว อือหือ ขอบคุณขอบคุณสำหรับหัวใจ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดวงนะครับ เออ จบข่าวเลย เพราะเพื่อนเจ็บหมด รอบนี้ตายยกแก๊ง เอาปรบมือให้กับฮันเตอร์ ดูเถอะครับ เห็นไหม ขนาดเราสามารถปั่นเครื่องปั่นไฟได้ครบทั้งเจ็ดแล้ว แต่เราไม่มีโอกาสที่จะ ไปเปิดประตูหนีออกจากสถานที่นี้ได้ เราก็แย่ เห็นไหม เราที่ว่าเราแย่ก็คือเราตายอ่ะ แล้วเมื่อกี้แม้มันไล่ตีทีละคนทีละคนจนพวกเราแย่เลย อือหือ สะอึกเดี๋ยวลุงหนูขอกินน้ำหน่อยช่วงทอยเหรียญ อยู่กันสองคนครับตอนนี้น้องวูฟไปตากผ้า <coughs> นี่รอแป๊บรอแป๊บนี่ ไมเตชินเกมนี้จะเป็นคุณหมอเหรอจ๊ะ มามา มามา ลุงหนูกำลังเลือกตัวละครใหม่ๆ เป็นไง สวยใช่ไหมมีตั้งหลายหน้า โอ้โห รอแป๊บรอแป๊บเพื่อนๆยังไม่มีใครเข้ามานะ รอแป๊บ มีแค่เตชินกับลุงหนูอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเกมนี้จะรู้ ว่าลุงหนูเนี่ย จะโหดหรือไม่โหด รอแป๊บรอแป๊บ โอ้โห ไม่มีเพื่อนเล่นกับเราเลยเกมนี้ อืม โอ้ย รอนานนาน อืม รอจะห้านาทีสิบนาทีแล้ว